สาย H ห้ามพลาดกันเลยนะคะวันนี้นุชจัด Honda Civic FC 1.8 EL มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ได้เป็นบอดี้สีเทาดำสวยมากเลยคันนี้ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะราคาประหยัดจากป้ายแดงไป 50% กันเลยคันนี้เสนอขายเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ค่ะฟังก์ชันจัดเต็มฟังก์ชันมีมาให้แบบครบๆเลยสำหรับคันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะสำหรับสาย H ทั้งหลายนะอย่าพลาดเลยเดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดรอบคันไม่ว่าจะเป็นออปชันหรือว่าโครงสร้างต่างๆนะคะเดี๋ยวนุชพาชมในคลิปนี้รายละเอียดเพิ่มเติมจะมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างเนี่ยพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถมือสองกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้จัดขวัญใจวัยรุ่นมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันเนี่ยสาย H ห้ามพลาดกันเลย วันนี้นุชจัดตัว Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL มาให้พี่ๆได้รับชมกัน กับบอดี้สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยรถใช้งานมาแค่มือเดียว ราคาหายจากป้ายแดงเนี่ยค่ะไป 50% กันเลย ใครมองหาอยู่วันนี้นุชแนะนำคันนี้หนึ่งทางเลือกเลย ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะได้เป็นรถปี 2019 เลยนะคะ มือเดียวประวัติศูนย์รายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งาน เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆเข้าใหม่นะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL นะคะแล้วก็มาพร้อมตัวกระจังหน้าโครเมียมใหญ่แบบนี้นะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light มีมาให้หมดแล้วนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดติดตั้งมาให้โรงงานเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ไม่อยากให้พี่ได้พลาดกันเลยสำหรับใครที่เป็นสาย Honda หรือว่าสาย H นั่นเองนะคะวันนี้จัดได้เลยสีนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะเดิมโรงงานเลยไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมารอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยลักยิ้มนะคะเหลี่ยมสันคมๆอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยและในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะไม่มีรอยชนมาแน่นอน สภาพสวยเลยนะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานแบบนี้มาให้แล้วเนี่ยสวยกริปเดิมโรงงานเลยไม่มีรอยการเบียดฟุตบาทมาค่ะดอกยางคันนี้ได้ยางปี 2024 มาให้แล้วทั้ง4เส้นเนี่ยสภาพยังอยู่ที่สมบูรณ์เลยยังมีการใช้งานได้ยาวๆอยู่โป่งซุ้มล้อสภาพสวยแบบนี้เหลี่ยมสันต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์และในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะแล้วก็มีกล้องมองข้างหรือว่าเวนรอสมันเองนะคะมีมาให้ด้วยนะคะสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยและในส่วนของรายละเอียดเหลี่ยมสันด้านข้างค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วค่ะคันนี้นะคะไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยรักยิ้มสภาพสมบูรณ์มากๆเลยกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Honda แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่คะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งนะคะมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะแล้วก็ภายในนะคุมโทนด้วยสี two-tone นะคะสีเบจและสีดำนั่นเองนะคะตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสมบูรณ์มากเลยคุณพี่ขานี่ นะคะมาพร้อมจอทัชสกรีน กล้องถอยหลัง แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction มีมาให้ คอนโซลหน้าสวยหรูเดิมแบบนี้เลยนะคะไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูคันนี้ เดิมๆเลยตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดแผงประตูด้านข้างค่ะ ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันตัวโครงสร้างต่างๆ ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ราคาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้สูงมาก หรือว่าไม่ได้ต่ำมากอยู่กลางๆสำหรับ Honda นะคะ ใครที่เล่น Honda เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าราคาค่อนข้างแข็ง แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ให้มาราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กับป้ายแดงเปิดขายอยู่ล้านกว่านะคะ รถปี 19 ใช้งานมาแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะคะ รถราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างหลายแสนเลย และที่สำคัญคันนี้ผ่อนแค่ 9,500 บาทตลอดอายุสัญญาพี่ๆขาสวยคุ้มแน่นอนนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูเสาบีนะคะน็อตเดิมเลยค่ะอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขน็อตเดิมๆนะคะแล้วก็ตัวแผ่นเพจนะอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยจากโรงงานแบบนี้เลย ภายในสมบูรณ์มากสวยครบจบนะคะ ในที่เดียวแน่นอน ใครมองหาอยู่เนี่ยนะคะกับ Honda Civic FC นะคะเป็นตัว EL คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมาก รถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นค่ะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางมีเบาะเป็นเบาะสีเบจสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยช้ำเลยพี่ๆขานี่นะ มีที่พิงแขนวางแก้วมาให้ด้วยนะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวหนูขออนุญาตเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้ดู ออปชันนี่นิดนึงนะคอนโซลนะคะมาพร้อมจอทัชสกรีน กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะพวงมาลัย multifunction สวยๆ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะนี่ภายในเบาะเนียบมากและภายในยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์สวยเดิมด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็ซอกประตูให้ดูนิดนึงนะคะนี่เลยน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขน็อตอยู่สภาพเดิมเลยนะคะนี่น็อตเดิมโรงงานนะคะแผงประตูอยู่สภาพเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีช้ำนะใครมองหาอยู่นะคะแนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะคันนี้ Honda Civic FC นะคะสีเทาดำสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักมา ไฟท้ายอยู่สภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะมาพร้อมตัวกล้องถอยหลังมีมาให้ ตัวไฟเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขามากดีไซน์ได้ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่นะคะ สวยคมมากนะไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวสปอยเลอร์หลังมีมาให้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมจาก Honda แล้วอีกด้วย ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัว โครงสร้างต่างๆน็อตนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำเลยพี่ๆค่ะน็อตเดิมๆโรงงานโครงสร้างด้านหลังนะคะ ไม่มีริ้วรอยช้ำนี่นะคะ สภาพเนี้ยบมากนะคะ Civic คันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานมาค่อนข้างน้อย แม่แรงถุงเครื่องมือยางอะไหล่มีมาให้ครบมากคันนี้นะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์สวยเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามนุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะนี่สีสวยมากคุณพี่ดูจากด้านหลังได้เลยนะคมคมกริบกริบนะคะ สี เทาดำนะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายและหายากเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะคะมือเปิดโครเมียม กระจกรอบคัน part เดิมนี่ภายในนะคะห้องผู้โดยสารกว้างๆนะตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเบาะเดิมโรงงานนะคะแล้วก็ซอกประตูน็อตต่างๆหัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะเมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมนะแผงประตูด้านข้างเนียนเดิมโรงงานนะคะแล้วก็นี่นะคะตัวน็อตต่างๆอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วเหลี่ยมสันตัวรถสวยเดิมค่ะกระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ตามหากันอยู่ติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่างพี่ๆค่ะคันนี้สวยประหยัดแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะภายในพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพเดิมได้เป็นแบบ push start นะ lane watch มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับค่ะสำหรับรุ่นนี้เบาะหนังอยู่สภาพเดิมนะซอกประตูทั้งสองข้างหรือว่าเสาบีนะคะน็อตเดิมๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขน็อตอยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วสติกเกอร์ต่างๆมีติดตั้งมาให้คอนโซลกลางหรูเกียร์ออโต้มา เดี๋ยวนุชพามาดูออปชั่นภายในนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ว่ามีอะไรน่าใช้งานกันบ้างสำหรับตัวนี้นะคะนี่เลยสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะเรือนไมล์ที่เห็นเลยไมล์ใช้งาน 134,753 กิโลคือไมล์แท้นะคะพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะระบบรับสายวางสายมีมาให้สั่งงานด้วยเสียง Siri มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมจอ touch screen นะคะมีมาให้นี่เลยจอ touch screen นะแอร์ออโต้นะคะมีมาให้นะคะจอ touch screen แอร์ออโต้มีมาให้นะคะแล้วก็ โหมดต่างๆเนาะนี่มีมาให้หมดเลยเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะคะมีมาให้เล่นหมดนะคะแล้วก็เกียร์ออโต้แบบนี้เบรกมือไฟฟ้านะคะรุ่นนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาให้แหละนะแล้วก็คอนโซลกลางมีที่พิงแขนนะคะต่างๆโอ้โหสวยมากนะสำหรับรุ่นนี้นะสาย H ทั้งหลายหรือว่าสายชอบ Civic นะคะแนะนำได้เลยเนาะคันนี้เป็นขวัญใจวัยรุ่นหลายๆคนนะคะที่มองหาตามหากันเยอะมากๆสำหรับตอนนี้นะคะนุชก็อยากแนะนำเลยสำหรับใครมองหา Honda Civic มือ2นะคะวันนี้นุชจัดมาให้ดูแล้วเป็นรถหน่วยงานนะเดี๋ยวนุชดูนิดนึงนะคะ อ่ะขออนุญาตดูสำเนารถนิดนึงอ่ะคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยคุณพี่ขาข้อดีของรถหน่วยงานเลยเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานนี่นะคะของกรุงไทยนะคันนี้รถหน่วยงานนะคู่มือต่างๆมีอยู่ในเก๊ะหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นได้ไปคือคุ้มแน่นอนคันนี้รถหน่วยงานข้อดีเลยเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนเพราะฉะนั้นลูกค้าได้ไปไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของนะคะตัวโครงสร้างเรามีตรวจสภาพรถให้ด้วยทั้ง274รายการให้ลูกค้าเลยรับประกันมาให้แล้วว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาคันนี้รับประกันโครงสร้างให้ไมล์แท้โรงงานสวยเดิมโรงงานราคาหายจากป้ายแดงไป 50% กันเลยค่ะพี่ๆค่ะสนใจรายละเอียดคันนี้นะคะรีบโทรติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างอย่ารอช้าเนี่ยรถสวยๆอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลย อยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วนะคะ หน้าห้องเครื่องไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมาน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมนะคะ รอย QC ต่างๆ จากโรงงานนะมีให้เห็นแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้านะคะนี่เลยอยู่สภาพเดิมนะคะ สวยเดิมแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะ รอยฝากระโปรงอยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะเมคอาร์คเดิมๆโรงงานสภาพสวยนะ ใครมองหาอยู่นะคะกับ Honda Civic นะคะ FC 1.8 EL หนุนแนะนำเลยอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ คันนี้เป็นตัวปี 2019 กับราคา 559,000 บาทเท่านั้นนะคะราคาดีและผ่อนต่อเดือนแค่ 9,500 บาทตลอดอายุสัญญาเลยสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี คันนี้ยังได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.39%เท่านั้น สนใจเดียเพิ่มเติมนะคะ โทรติดต่อนุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ